สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้เพชรสุพรรณค่ะ2ตัวบน save ไว้ค่ะ ต่อมาแอดคนป .4 ค่ะ3ตัวมี8 1 4 3 5 7 2ตัว8 1 8 4 1 4 3 5 3 7 5 7ค่ะต่อมาฝนน้ำทิพย์ค่ะเลขวิ่งล่างเข้ามา12งวดค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า8งวดนี้ให้เด่น7เด่น9เด่น4ค่ะ ต่อมาเลขเด็ดโค้งสุดท้ายค่ะวิ่งให้เด่น9 2ตัว90 92 94 96ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งบนค่ะเข้ามา15งวดหลุด1งวดค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า0ค่ะงวดนี้เด่น7เด่น8เด่น1ค่ะ ต่อมาแอดกลมค่ะ2ตัวบนตรงตัว save ไปค่ะ ต่อมาเลขธูปแอดใบหอมค่ะ save ไว้ค่ะ ต่อมาอาจารย์เด็ดค่ะเข้ามา6งวดค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า9 8ล่างค่ะงวดนี้วิ่งให้เด่น4เด่น0เด่น8 2ตัว4 1 0 1 8 1 4 2 0 2 8 2 4 6 0 6 8 6 4 7 0 7 8 7ค่ะ ต่อมาหวยตามวันค่ะงวดที่ผ่านมาหลุดค่ะงวดนี้วิ่งให้เด่น9เด่น5เด่น0เด่น8 2ตัว9 1 9 3 9 7 5 1 5 3 5 7 0 1 0 3 0 7 8 1 8 3 8 7ค่ะ ต่อมาแอดลัดค่ะ2ตัวบนล่างมี2 3 3 2 2 0 0 2 2 7 7 2 2 4 4 2ค่ะ ส่วนวันนี้วิ่งบนล่างให้เด่น8ค่ะ2ตัวบนล่าง8 7 8 8 8 6 9 7 9 8 9 6ค่ะ ต่อมาลุงแป้นค่ะ3ตัวมี9 6 7 2ตัว6 7 8 3 2 7 6 3 3ตัวท้าย9 0 6 5 9 4ค่ะ ต่อมาแอดซุยค่ะมี1 3 1 8 1 9ค่ะ ต่อมาแอดประกอบค่ะวิ่งให้เด่น4เด่น5 3ตัว0 4 1 2 4 7 2 5 4 1 5 7 2ตัว4 0 4 1 4 2 4 7 5 2 5 4 5 1 5 7ค่ะ ต่อมาสลาก5ภาคค่ะมี2 8 6 7 7 2 9 2 0 4 7 9 9 5 5 8 1 0 3 7ค่ะ ต่อมาอาจารย์กฤษดาค่ะ3ตัวบน save ไว้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ